สวัสดีครับ นี่คือรายการ สยามพิทบูลคลับนะครับ ครับผมก็ EP นี้นะฮะก็จะพาไปฉีดวัคซีนนะครับผมลูกหมานะครับผมของลูกค้านะครับผม แม่หมาตัวนี้ผมเคยผสมไปแล้วนะครับแล้วก็ท้องนะครับผมแล้วก็ เด็กๆตอนนี้นะครับผมมี9หน่วยนะครับผมก็จะ ไปฉีดวัคซีนให้เขานะครับ ก็ให้เขาไป ซื้อ วัคซีนออกค่าใช้จ่ายซื้อวัคซีนเองนะครับผมแล้วก็ผมก็จะไปฉีดวัคซีนให้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าเด็กๆแต่ละตัวนะผมจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไป ครับก็ตอนนี้ก็รอวัคซีนอยู่นะครับ เดี๋ยว ทางคุณหมอนะผมจะจัดให้เรานะฮะ ก็ตอนนี้ก็รอข้างนอกนะครับ แต่ผม ฉีดให้ลูกค้าเนี่ยผมจะฉีดให้ รวม5โรคเลยนะครับผม5โรคเลยนะฮะสำหรับEP นี้นะผมแนะนำให้ลูกค้าฉีดเป็นวัคซีน5โรคเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเด็กๆแต่ละตัวนะผมของบ้านลูกค้าผมหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมนะ ไปกันครับไป มาดูวัคซีนกันนะครับ ก็ทั้งหมด9โดสนะครับ9ตัวนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแบบน้ำแล้วก็แบบผงนะครับ ส่วน สลิงนะครับผมสลิงก็จะเป็น เบอร์3นะครับเบอร์3นะครับผมแล้วก็จะมีน้ำแข็งนะครับผมเพื่อ เพิ่มความเย็นให้กับตัววัคซีนนะครับผมแล้วก็เป็น เข็มนะครับ เนี่ยครับผม เข็มนะครับ Nope. เป็น23G คูณ1นะครับผมเป็น 0.60 คูณ 25 นะฮะ สำหรับเข็มนะครับเนาะเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะครับผมวัคซีนได้แล้วนะครับ9ตัว9โดสนะครับผมไป เนี่ยนะครับผมทั้งหมด9ตัวนะครับผมชุดนี้นะครับนะ ประมาณนี้ครับ มีแต่ตัวน่ารักน่ารักนะครับ 49 วันวันนี้นะครับนะ
ใช่ไอ้ยวันนี้42
อ๋อ42 วัน
ครับ
อ๋อฉีดได้ครับ42 วัน ก็อยู่ในห่วงการฉีดอยู่ครับ ตัวไหนไปแล้วครับตัวนี้ครับหัวขาว
ครับผมบัวขาวคนนี้ส่งนาเกลือ
อ๋อนาเกลือ อ่ะเดี๋ยวเรามาฉีดกันดีกว่า ปกติไม่นิ่งใช่ไหมครับ
โอ้ สุดยอดอ่ะ มาอยู่ยืนอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ย
นี่ไหม แสดงว่ามันรู้งาน
รู้เลยเนี่ย
แค่ตาทำ
ผมว่าหุ่นสวยนะคนนี้นะ
เองเอาถ้วยหมาออก
บางหน้าได้
หุ่น
ถ้วยหมาออก
สวย
เอาวางไว้ตรงนี้แหละ
หมอ
มันนิ่งยังไงนวล ปกติมันยืนมันนิ่งเลยเนี่ย รอตัวแรกเลยมา
ก็
ปกติ
นี่มานี่
เออมันปกติไม่นิ่งเลยนะเนี่ย
เข็มหนึ่งมันจะมีแบบผง อันนี้ผง
อ๋อ
แล้วก็จะมีแบบน้ำ
เอามันฉีดเข้าเหรอพี่
เอามาผสมกันก่อน
อ๋อผสมกัน
อันนี้น้ำ
อ๋อ ครับ ผสมกัน
แม่เรียก
ไอ้หลอดได้กี่เข็มอะ
แม่
โดสหนึ่งมันจะมีแค่นี้
เข็มเดียวเหรอ
เข็มเดียวอันนี้จะเป็นวัคซีน5โรค
อืมโรคตับอักเสบนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ มันก็จะรวม พวก อะไรนะ
หนอนพยาธิ
พวก หนอนพยาธิพวก โรคลำไส้อักเสบหลักๆครับ
อืม แล้วอย่างนี้พรุ่งนี้ผมเอาไปส่งเขาตัวหนึ่งมันก็ต้องห่างอีกประมาณ15 ถึง 20 วันใช่ไหม
ได้ครับ
เราต้องฉีดเขาอีกเข็มเหรอ หรือยังไง
ก็นับไป22 วัน
22 วัน
22 วัน
เราก็ต้องฉีดเขาอีกเข็ม
ใช่ครับ
แล้วเขาจะมาหาเราอีกไหมเนี่ย
ไหน
พรุ่งนี้ผมต้องเอาไปส่งก็นาเกลือ
แล้วให้เขาไปฉีด ให้เขาไปฉีดเอง
อ๋อไม่ ถ้าเราฉีดเข็มหนึ่งแล้วก็ให้เขาไปฉีดเอง
เออเนอะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าก็เกมมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เออเพราะเห็นพี่บอกป้าว่าต้องฉีดเขาสองเข็ม
ใช่ โอ้ยไม่ได้
เรามาเอาก่อนไหม
เพราะว่าเขาเอาก่อนเราก็ไม่ต้องอะไร
เออ
ให้เขาไปฉีดเองครับ
ว่าส่วนใบนี่เดี๋ยว ทำตามมาทีหลัง
ใบไหนเราขายได้เราค่อยทำตามทีหลังก็ได้ครับเพราะว่า
ทีละใบละใบเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าใบเขาก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรนี่
ใช่
นะครับถ้าว่าเอาไปประกวดก็เพราะว่า
อืมอันนี้ฝรั่งเขาอยากได้มั้งนี่ไงไม่รู้ไม่เข้าใจ
ถ้าเดี๋ยวก็ได้
เขาอยากได้ของแท้มั้ง เข้าใจเขาอยู่แหละ
ครับ
ซื้อของเขาอยากได้ของแท้แหละ
นะ
ก็ ฉีดน้ำก่อนพี่ก็ทำเองได้นะ
ไหมฮะผมกลัวเข็ม วัคซีนผมยังไม่กล้าฉีดเลย กว่าผมจะยอมฉีด
มานี่
ผม 4เข็มแล้วเนี่ยโควิด
เดี๋ยวติดกล้อง
ว้าว
เนี่ย
เดี๋ยวมายืนตรงนี้
ผมสองเข็มผมพอเลย
4 เข็มจน
ตรงนี้ก็เห็นนี่
โรคจะเต็มตัวผมแล้วเนี่ย ยังจะมีเข็ม5มาอีกโรงพยาบาลเนี่ย
จบเป็นโมเดอร์นามั้งเนี่ย
ในกรงตัดกัน
พอน้ำได้แล้วเราก็ฉีดน้ำไปผสมกับผง
อืม
รีบมานี่
นี่ก็ฉีดเข้าไป ผงมันอยู่ก้นตูดเลย
ครับ
ฉีดไปมันก็ผสม
อ๋อมันก็ละลายเลย
มันก็จะแดงๆหน่อย
อืม
ให้ปลายเข็มมันสุดแล้วก็ปล่อยมันจะดันเองมันไหม
อ๋อ
สูญญากาศมันดันเองนะ
เออ
มันดันเข้าไป ไม่ต้องทำอะไร
แทงเดียวแทงมือผมนะผมกลัวเข็ม
ดันให้สุดเราก็ขยับให้มัน
อืม
เอามา เราก็ไล่ลมมัน
อร่อยไหม อืม
ลมพุ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น บ้านพี่บอยขอยาดูน้องหน่อยเอาน้องขึ้นนอนหน่อย
ยายอยู่บ้านพี่บอยเลย
ตรงคอต้องตูดนะพี่
ไม่เป็น
อยู่บ้าน พี่บอยเหรอ
เอ้ยวันนี้นิ่งอย่างเจ๊เนี่ย เออนั่งดีกว่า เออปกติไม่นิ่งนะเราเนี่ย
ขอให้ยายไปคนเดียว
เราปิดขาทั้งตัวไม่ต้องฉีดนะมันจะได้หมด ที่ฉีดเองได้เลยครับ
แมว จะหลบหน้าหนีแล้วเนี่ย แป๊บเดียว
มันจะดึง
เอายัง
อะไรครับ
เอาขึ้นแล้วนะ ผมอยากมอง
อยากจะเสียมาก
ไม่อยู่ไม่อยู่ เข้าไปดิ เสร็จแล้วพี่โอเค เก่ง ไม่ร้องเลยวะนะ
ลอง
เก่งเว้ย
ลอง เดี๋ยวต่อไป
ไม่เอียงข้างนะ เอียงข้างเลยเจ๊ เก่ง
อ๋อ ไม่เหงานะ
ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ยวันนี้ถ่ายรูปสวยเลยเนี่ยมันยืนนิ่งๆตรงนั้นเลยเนี่ย
เอาตัวนั้นฉีดแล้วเหรอ
ชิดละนวลชิดละ
ไว้ใจ
รองเท้ามันอยู่หน้าบ้านไหมล่ะ อยู่อ่ะ
อยู่
งั้นเปิดประตูเข้าไป
ปิดผ้าม่านเลย
เปิดประตูเข้าไปดิ
อย่าไดเข้าไปเลย เอบีอาร์เอบีอาร์
คืนผมไปนครนายกมา
อืม
ครับก็เลย
สวย
พอดีผมรับส่งหมาเลยครับ
อืม
แต่ต้อง5 ตัวขึ้นนะถึงผมจะส่ง
อืม ดื้อ
สีสวย
ดื้อ เดี๋ยว
สีนี้ก็ขายง่าย
อืม
สีเมื่อกี้ก็ขายง่าย
ผมว่าตัวเนี้ยมันสวย
ตอนดูดเนี่ยมันจะมีช่องให้ดูอยู่นะ
อ๋ออืม
เวลาเราล่นเข็มลงมา
อืม
ให้ดูดแบบก้นขวด
อืม
ก็ดูด มันดูดเองมาแล้วแหละแต่ว่าเราช่วยเร็วๆ จำได้ไหมพี่
ฮะ
จำได้ปะ
อืมผมไม่จำหรอก
ไม่เดี๋ยวฉีดเดี๋ยวเอาตัวเก่าตัว
ได้ได้ได้
ได้นะ
โอเคนวลเดี๋ยวแยกกันแหละเดี๋ยวแยกเข้ากรงนู้นแหละ
เออ
นับเดี๋ยวแยกเข้ากรงใหญ่ เดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวรอแมงของเข็มทีเดียว
สองเข็มนี่ดีดเลย พร้อมแล้วตู่
โอเค
เดี๋ยวฉีดตัวนี้แล้วก็แยกเลย
เออ
เดี๋ยวเอาไปใส่ให้
เออเก่งเก่ง เอาไอ้นวลเข้าไปด้วยแล้วไม้พ่ออีกตัว ไป เอานวลเข้าไปด้วยนะ
ไทเกอร์ นี้
ไอ้นุ่มมา
เราไป
ตัวเนี้ยเบลเลอร์เลย
ตัวใหญ่เนี่ย นี่น่าจะได้พ่อนะ
อืมเหมือนเลยแหละ
นี่ค่ะ ยักษ์ใหญ่
ถ้าซื้อ ถ้าไปฉีดคลินิกมันก็จะเขาจะคิดค่าหมอด้วยไง
ฉี่แล้ว ฉี่แล้วฉี่แล้ว
เขาคิด บวกที่ผมบอก
ใหญ่เกินความเป็นจริง
ลืมไปว่ารับเมีย2 ทุ่มเลย
อ้าว
เมื่อกี้โทรมา
บอกแล้วนะ
ผมเองก็ลืม ผมก็ปล่อยหมาโตเล่นเพลินเลย
อืม
มันน่าจะหิวด้วยแหละ
อืมเดี๋ยว คิดแต่เดี๋ยวให้กินอาหาร แนทเอาอาหารในถุงตอนในถุงที่ครอบเอาให้มันก็ได้ใส่กรงใหญ่ไว้
ก็เก็บไป
ที่พ่อ
อีสานมาแล้ว อันนี้เหรอ
เออเนี่ยเอาว่าเดี๋ยววางไว้ก่อน
หันหัวไปโน่น เอ้ยมันนิ่งจังเลย
ถ่ายรูปได้เลยนะเนี่ย
วิ่งอะไรของมันเฮ้ย จะกินกันไม่กินข้าวกันทุกคน
อ่า
เก็บใหญ่เกิน ต่อไปใคร
มาพ่ออีก
จะเข้าไปกินข้าว
ครับก็ฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับลูกหมานะครับผมทั้งหมด 9 ตัวนะครับผมก็ฉีดไป 9 โดสนะฮะก็เมื่อวานก็ ถ่ายคลิปให้ดูแค่ 3 ตัวนะครับผมเอามาฉีดให้ดูแค่ 3 ตัวนะฮะเนาะเพราะว่ามันเยอะ <laughs> ว่าถ้าถ่ายนานนี้ก็คือน่าจะโอ้กว่าจะเสร็จนะครับผมคลิปจะยาวไปนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ เผื่อบางช่วงเล็กๆน้อยๆนะครับผมมีประโยชน์นะครับผมสำหรับการฉีดวัคซีนนะครับ ก็เข็มแรกนะครับผมเข็มแรกผมแนะนำให้ฉีดเป็นวัคซีน รวม 5 โรคไปเลยนะครับแล้วก็ เข็มแรกนี่สำคัญนะครับ ก็รีบฉีดนะครับผมพออายุได้ก็รีบฉีดไปเลยนะครับผมก็ เราเซฟไว้ก่อนนะครับเราป้องกันไว้ก่อนนะครับสำหรับลูกสุนัขนะครับนะ ก็ EP นี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็มาพูดคุยนะครับผมก็พี่ๆน้องๆนะผมก็คอมเมนต์พูดคุยแล้วก็แนะนำสอนผมได้นะครับผมสำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะนะครับผมแล้วก็มีวิธี แบบอื่นนะครับผม EP นี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมฝากกดไลค์ฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะผมให้ทำ EP ต่อๆไปด้วยนะครับ EP หน้าว่ากันใหม่ครับ